สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สู่คู่สู่คน โอ้เมื่อนี้แมว แมวมา ยุ่งน้ำแล้วเด้อไปไปอยู่ทางปุ่นเด้อลูกเด้อ เพิ่นสิเบิ่งเลขเพิ่นสิเบิ่งเลขลาว สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สู่คู่สู่คน ผู้ติดตามลาวพัฒนาของปู่ขุนเนาะ เมื่อวานนี้ว่าเป็นทาพี่น้อง รุดพี่น้องรุดเมื่อวาน เลขตะเลข ว่าเขาจักตัวดอกพี่น้อง เลขวิ่งกันรุดพี่น้อง เพราะว่าเลขออกตัวเก่า ออก ศูนย์ห้าห้าแปด ศูนย์สามศูนย์สามตัวเก่าออกอยู่หม่องเก่าพี่น้อง เลขจับวิ่งกันได้ถ้าหากับศูนย์แต่ว่าหังบ่ขับมาแม่นครูเขา อยู่ไผอยู่มันคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง บ่เขาบ่เขาหลุดพี่น้อง ขออภัยขออภัย มาเมื่อนี้วันที่ยี่สิบหกเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสิบหกพารวย channel กับช่องตาขุนพารวย เอาไหมพี่น้อง เขามาเบิ่งใหม่ ของวันที่ยี่สิบแปดเด้อบัดนี้เด้อวันจันทร์ที่ยี่สิบแปด วัน เสาร์ก็ยี่สิบเจ็ดเนาะเออหยี่สิบหกวันเสาร์ยี่สิบเจ็ดวัน อาทิตย์ยี่สิบแปดวันจันทร์ยี่สิบแปดวันวันจันทร์ที่ยี่สิบแปดพี่น้อง วัน ศุกร์ที่ยี่สิบห้าก็หลุดไปแล้วล่ะพี่น้อง เลขเคียงเลขตั้งหลัก เอาเขาบ่หมดก็เลยบ่ติดติดสองโตบ่ติดสามโตพี่น้อง ขออภัยหลายๆเอาไม้พี่น้องเขามาไม้เด้อ เบิ่งไม้ เอาที่ทบทวนเก่าให้ฟังนะพี่น้องเนาะ วันที่ยี่สิบห้าสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขจับคู่บนล่างกะ มี ศูนย์สี่ห้าหกเจ็ด ให้ห้าตัว วิ่งกระลูด หกเจ็ด จับคู่กับเจ็ดศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดห้า ศูนย์สี่หกเจ็ดหกสี่ สามตัวก็จับ สี่ หกสี่เจ็ด สี่หกเจ็ด หก เจ็ดสี่ เจ็ดหกสี่ เจ็ดสี่หก สี่เจ็ดหก แล้วก็ สามศูนย์สี่ เก้าศูนย์สี่ รถพี่น้องว่ามีจักโต ได้ ตั้งแต่หา ได้แต่ศูนย์กับห้าเขาหลุดก็ได้แต่ว่ามันจับ หลุดกันกับบ่ติดดอกพี่น้องอยู่ไผอยู่มันอยู่ไกลกัน เป็นศูนย์กับสาม เลขตัวเก่ามาเด้อพี่น้องเด้อสามกับศูนย์ เอาเอาไหมพี่น้องขออภัยแก้มือไหมเอาไหมไปไหมเด้อพี่น้องเด้อ มื้อวันที่ยี่สิบแปดสิเป็นยังไงก็เขามาเบิ่ง แก้ไหมไปไหมเอาไหม เที่ยวนี้ เที่ยวนี้สิบ่แตกอยู่บ่พี่น้องเอ้ยคือว่าต้องเอาแตกเนาะเอาคักๆเลยพี่น้องเด้อ เขามาเอาไหม จัดไหม เอามาเบิ่งกันพี่น้อง วันที่ ยี่สิบแปดสิงหาคม เอาไหมจัดไหมพี่น้องเอ้ยเขาไหมเขาไหม เลขเอาเลขเคียงสิหลายๆตัวแน่เนาะพี่น้องเนาะว่าถ้ามันจับมันจับออกบ่ได้ มันเลยได้สองตัวมันก็เลขว่าเขาหลุด มีเซียนผู้หนึ่งเพิ่นว่าเอาของมาโลดเพิ่นว่า ให้เซียนเขาเจ้าจับเอาเองว่าซั่น มันสามารถหลายตัวก็บ่เป็นหยัง เดี๋ยวจะปูจับแล้วเพิ่นก็สิจับเองกันดอกเนาะ เอาวิ่งลูดวิ่งลูดเลข บ่แม่นวิ่งลูดวิ่ง เลขจับหลักบนราง เลขเคียงนั่นแหละ เลขเคียงเลขวิ่นแหละพี่น้อง ก็มีศูนย์ หลายตัวแน่อยู่เที่ยวนี้เด้อจับเอา หนึ่ง สาม สาม สี่ ห้า ห้าหก หก แปดเก้า เอาเต็มเต็มไปเลย ว่าหลายก็จับคู่ก็ว่าหลายนี่พี่น้องจับหมูจับหกคู่เท่านั้นนี่ อันนี้แปดตัวแต่จับออกหกคู่เท่านี้ ที่เหลือให้พี่น้อง เอฟ ซี จับเอาเองเสี้ยนทั้งหลาย เสี้ยนทั้งหลายจับเอาเองเด้อปูจับให้หกคู่ เลขแปดตัวแต่จับออกหกคู่ จับออกว่าหลาย วิ่ง เอาจัดเลขวิ่งก่อน วิ่ง หก เก้า ลูด ลูดหกลูดเก้า วิ่งลูดหกลูดเก้า บ่กล้าฟันตัวใดตัวหนึ่งเอาซ้ำกันละพี่น้อง จิตใจมักซ้ำกันแม่เหล็กไหม มักทอกันเด้อพี่น้องเด้อ มักทอกันเลขคู่นี่ ระหว่างหกกับเก้า เป็นเลขสวยๆเนาะพี่น้องเนาะ เลขสวยๆมาแล้ว บัดนี้ก็ จับคู่ จับให้เก็ตคู่พี่น้องว่าเอาหกเราเอาเก็ตไปโหลด มันจังเบิ่ง อันนั้นดีนะมันจังเบิ่งสะอาดดีมัน แม่นบ่ล่ะมันมีบ่ล่ะมีมีมี จับคู่ สี่ เก้า สี่เก้า สี่เก้า สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ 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 สาม สามสี่ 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 หกเก้า หกเก้า ห้าสี่ ห้าสี่ แปดสี่ แปดสี่ สามตัว จับสามตัวกันพี่น้องจักสามหาง จักสามหาง เข้ากันได้ปะ สามหาง สามหางมีอย่างแน่ สามหางนี่มันมีบ่วะ สามหางสามหางบ่มีบ่มี สามหาง สามหางเอาก่อนเลยเนาะพี่น้องเนาะเอา ศูนย์ สี่เก้า แล้วก็ แปด หก เก้า แปดหกเก้า สี่หกเก้าที่แรกก็ว่าสิจับหกพี่น้อง ที่จับไปเจ็ดโหลด สี่หกเก้า จับให้เจ็ดไปเลย จับให้เจ็ดไปเลย จับเก็ดสุดเจ็ดหางไปเลยเนาะ ว่าที่จับหกเคยจับหกกะ ไม่เคยจับหกจับตะเกียดกับจับเก็ดเลยพี่น้อง มันแปดโต อันนี้กะ เลข จับผูเด้อพี่น้องเด้อวันนี้เด้อสิกลมบัดนี้ ไล่ก่อนไล่จับหลักก่อนเลขวินก่อนพี่น้อง เลขวินบนรางวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ สองห้าหกหก วิ่งหกวิ่งเก้าลูด เลขจับหลักเลขเคียง เลขวินกับศูนย์หนึ่ง สามสี่ห้า หกแปดเก้า จับคู่ เก้าสี่ เก้าสี่ ให้เป็นตัวร่องนี่ว่าเป็นตัวเก่งนี่พี่น้อง เก้าสี่เป็นตัวร่อง แล้วก็ สี่หนึ่ง สี่หนึ่งให้เป็นตัวเก่งหมดเอา คือให้มาจังสันมัน มันเลขสามตัวมันจับออกได้ตั้งแต่เก้าสี่ สี่ศูนย์นี่จับออกบ่ได้สี่ศูนย์สี่หนึ่งเอา สี่ศูนย์ก็กลม อันนี้เป็นตัวร่องทั้งนั้นพี่น้องบ่มีตัวกันเด้อพี่น้องเด้อ หกเก้ากะกลม ตัวเด่นคักๆคือหกเก้า ตัวร่องกับสี่ศูนย์กับสี่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ตัวร่องตัวร่อง จัดร่องทั้งนั้นล่ะ สี่มาหลายตัวแต่แห่งว่าให้ แห่งว่าให้เดะวิ่งสี่ สามตัวกับศูนย์ สี่เก้า กลม กลมเลยพี่น้อง แปดหกเก้า สี่หกเก้ากลม สี่หกเก้าแปดหกเก้ากลม เอาสื่อโลโก้ลงกันลืมตัว ปู่ขุน เอาพี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อ ที่เห็นเห็นนี่ล่ะให้สามกลมพี่น้อง เลขเคียงเลขตั้งหลักกะศูนย์หนึ่ง สามสี่ห้า หกแปดเก้าแปดตัวพอนี้พี่น้องแต่ว่าให้จับให้เจ็ดคู่ เลขวิ่งรูดกับหกกับเก้าจับคู่ สี่เก้า สี่เก้า สี่หนึ่ง กลม สี่ศูนย์กลมสามสี่ ล่อง หกเก้ากลม เด่น ห้าสี่ล่องแปดสี่ล่องเจ็ดคู่พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ตัวใดมักกะจัดตัวใดขัดกะผ่าน เลขเจ็ดคู่พี่น้อง สามตัวกะจับให้ ศูนย์สี่เก้า แปดหกเก้าสี่หกเก้า กลมสองกลมพี่น้องสี่หกเก้ากับแปดหกเก้า เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อมือวันที่ยี่สิบแปดวันจันทร์ที่ยี่สิบแปด รวยรวยพี่น้อง สุขูสุคนเอาไปรวย ลาวพัฒนา เที่ยวที่แล้ววันที่ยี่สิบห้าลุดเนาะพี่น้องเนาะ แก่มือใหม่เนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้อง เอฟ ซี สุขูสุคนโศกโศกมันหมานเด้อวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปดนี่โศกหมันกันสุขูสุคนอย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อ ให้ลำลำเรื่อยๆกันสุขูสุคน คุณพระรักษาพอกันไหมสุดต่อไปสวัสดี